สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง สิบ แมตช์ที่น่าสนใจของ John Cena ตั้งแต่อดีตในปัจจุบันนะครับว่าเขามีแมตช์ไหนที่น่าสนใจบ้างเอาละเราไปติดตามกันเลยดีกว่าครับ แมตช์ที่ สิบ John Cena เจอกับเซธโรลลินซัมเมอร์สแลมปี สองพันสิบห้า เรื่องราวในตอนนี้คือซีน่ากลับหวนคืนสู่ wwe ที่แก่ของแชมป์ ยู เอส อยู่ในขณะนั้น แต่ทว่าเซธโรลลินดันมาปีนเกลียวบอกว่าพี่มันไม่เฟี้ยวตกรุ่นไปแล้วหลังจากเซธโรลลินเข่าใส่หน้า John Cena จนจมูกหัก ทั้งคู่ก็มีความแค้นส่วนตัวอยากจะรัวหมัดใส่หน้ากัน โดยทั้งคู่มีแชมป์ของตัวเองเป็นเดิมพัน ตัวแมตช์เซธชิงกระโดดอัดก่อน สาม ทีสร้างความได้เปรียบ แต่ซีน่าก็เสียบกลับด้วย springboard stunner แบบเพลิดเพลินใจ ตามต่อไปด้วย เอ เอ จนเกือบจะชนะ ซีน่าบอกไอสัตว์แม่งอึดจะจัดเลยเอาหน้าฟาดพื้นตามด้วย leg drop ไปอีกที แต่เซธบอกกูเป็นแชมป์โลกไม่ยอมแพ้มึงง่ายๆหรอกก่อนยกไหล่แล้วสวนกลับไปด้วย frog splash ซีน่าไม่ยอมแพ้แบกเซตขึ้นบาร์แต่ก็เกือบแตกเพราะโดนเซตใส่ เอ เอ เข้าไปเต็มดอก ซีน่าโดนอัดจนคิดอะไรไม่ออกสอดใส่ขาเข้าไป figure four leg lock แต่ทว่าเซตพลิกกลับมาแมตช์ยังไม่จบต้องตบกันต่อ ซีน่าขึ้นเชือกเซตตามมา suplex ตามด้วย Falcon Arrow แบบมี combo แต่ซีน่าก็ยังไม่ถอยจับใส่ เอ เอ อีกที แต่กรรมการตัวดีเสือกโดนส้นตีนนอนหลับไป ไม่มีใครตบพื้นและอยู่บนเวทีในตอนนั้น เซตเห็นโอกาสเลยเข่าใส่จมูก John Cena ที่เคยหักเพื่อให้ตัวเองพักจนได้เปรียบทั้งคู่นอนเรียงรายอยู่บนพื้นก็มีไอ้แก่หน้าหื่นจอห์นสจวตเข้ามาในเวที แล้วก็ตีซีน่าเข้าไปด้วยเก้าอี้ก่อนเซตจะใส่เพชรดีกรีอัดกับเก้าอี้กดนับสามไป แมตช์ที่ เก้า John Cena เจอ Triple H WrestleMania ยี่สิบสอง เรื่องราวในคู่นี้เหมือนตดที่ไม่มีใครอยากจะดม อยากลงปล้ำแต่หาเรื่องราวไม่ได้ก็ท้าทายกันดื้อๆหน้าด้านๆแล้วก็ฟาดปากกันไป ตัวแมตช์เริ่มมาเฉยๆไม่รีบไม่ร้อน Triple H จับซีน่าช้อนไปกับบันไดเหล็ก พอเริ่มเจ็บก็เริ่มโกรธตัวแมตช์ก็เลยโหดเข้าโหมดหน้าเลือด ซีน่าเดือดเลยจับ Power Slam ไปหนึ่งป้าบ และจะฟาดต่อด้วย five Knuckle Shuffle แต่ Triple H ไม่ยอมจับ Spinebuster ไปหนึ่งดอกซีน่าหมอบลงไป ซีน่าไม่พอใจบอกยังไงก็จะซัดหน้ามึงให้ได้หลังจากชกจนสาแก่ใจก็ใส่ เอฟ ที เอฟ ไปเต็มที่กะจะเอาชนะแต่ก็ยังไม่ได้จนต้องแยกจากกันอยู่ดี เมื่อเห็นว่าท่าล็อกไม่ได้ผลก็จะใช้ท่าทุ่มอย่าง Attitude Adjustment แต่อ่านชื่อท่ายาวไป Triple H เลยดิ้นแล้วพลิกให้ซีน่าปิ้นไปทับกรรมการ เมื่อได้จังหวะ Triple H จุ้งไข่แบบหนึ่งแถมหนึ่งล่วงลงไปทั้งคู่ก่อนจะเอาค้อนมาต่อใส่หน้าซีน่าไป แต่ไม่ไหวกดได้แค่สอง Triple H กำลังงงก็เลยโดน เอ เอ เข้าไปแบบจัดหนัก พร้อมกับกรรมการที่ไข่กลับมาเข้าที่แล้วก็เริ่มก้มมานับ แต่ Triple H ก็ยังไม่ยอมไหลกระตุกชักกระดุกชักกระดิกอยู่อย่างนั้น แต่สุดท้ายไม่โดน เอฟ ที เอฟ ตบพื้นยอมแพ้ไป คู่ที่ แปด จอนซีนาเจอกับ The Rock WrestleMania ยี่สิบแปด เนื้อเรื่องในตอนนี้คือการที่ไอคอนของ สอง ยุคสมัยมาเจอกัน The Rock กับ John Cena ซึ่งทั้งคู่ต้องมาวัดกันว่าใครคือผู้ที่อยู่เหนือกว่า ตัวแมตช์หลังจากดูเชิงกันอยู่สักพักซีน่าก็ใส่ bear hug แสดงความรักกับ The Rock แต่ The Rock บอกน่ารำคาญเลยจับฟาด ดี ดี ที หัวทิ่มพื้นไป ตามด้วยคอมโบคลาสสิกและจบด้วย spinebuster พอนึกอะไรไม่ออกก็จะใส่ศอกมหาชนลูกเดียว แต่ซีน่ายังไม่ยอมโดนใส่ เอ เอ สวนกลับมาเกือบเอาชนะไปได้ ซีน่าบอกมันไม่จริงมันไม่ใช่ระหว่างตกใจก็โดน The Rock ใส่ Rock Bottom จนเกือบแพ้ ทั้งคู่ผลัดกันใส่ท่าล็อกคนละท่าร้องยั้งหมาแต่ก็ยังทนได้ สุดท้ายไม่วายเดอะร็อกใส่ศอกมหาชนโดนเข้าไปเต็มๆแต่ซีน่ายังตกใจใส่ก่อนยกไหล่ขึ้นมาได้ เดอะร็อกร้องว้ายไม่อยากจะเชื่อแต่กระโดด crossbody ใส่ซีน่าซีน่ายกขึ้นมาใส่ เอ เอ แต่เดอะร็อกก็ยังไม่ง่ายยังทนยกไหล่ขึ้นมาได้อยู่ซีน่าจะขโมยท่าศอกมหาชนแต่เสือกโดน Rock Bottom สวนกลับไปทำให้พ่ายแพ้โดนกดนับสาม คู่ที่ เจ็ด จอนซีน่าเจอกับเอด Unforgiven สองพันหก แบบ ที แอล ซี เนื้อเรื่องในตอนนี้เอ็ดโกงซีน่าจนได้แชมป์มาและเปลี่ยนเข็มขัดเป็นของตัวเอง ซีน่าที่อยู่ในความโกรธแค้นก็เข้ามาไล่กระทืบเพื่อที่จะเอาแชมป์กลับคืนไป ซึ่งแมตช์นี้มีข้อตกลงพิเศษว่าถ้าซีน่าแพ้จะต้องไปจาก smackdown เป็นเวลา สาม ปี ตัวแมตช์นั้นประเดิมความโหดด้วยการเอาซีน่าฟาดกับเก้าอี้ แต่ซีน่าไม่ยอมแพ้จับเอ็ดฟาดลงไปกับบันไดเหล็ก ตามด้วยการเอาเอ็ดฟาดไปกับเก้าอี้เหล็กจนเจ็บไปทั่วหน้า และทำแซนด์วิชด้วยการใส่ เอฟ ที เอฟ คาบันไดเหล็ก จนเอ็ดต้องกรีดร้องและตามต่อด้วยโคตรพ่อโคตรแม่ Five Knuckle Shuffle จากบันไดเหล็ก แต่เอ็ดไม่นิ่งนอนใจเอาเก้าอี้ฟาดหัวซีน่าจนลงไปกอง ซีน่าบอกมาแบบไหนไปแบบนั้นเอาเก้าอี้ตีคืนให้สาแก่ใจคนดู ซีน่าปีนขึ้นไปจะเอาเข็มขัดแต่ลิต้ามายกบันไดจนซีน่าตกลงไปโดนโต๊ะข้างล่างเวที เอ็ดจะปีนบันไดขึ้นไปแต่ซีน่าคลานขึ้นมาตามกาลเวลาลีต้าเอาเก้าอี้ตีหลังซีน่าหวังจะช่วยแต่ซวยสัตว์ซีน่าดิ้นไปโดนบันไดเหล็กเอ็ดกระเด็นตกลงไปโดนโต๊ะ ตอนท้ายทั้งคู่คลานขึ้นไปบนบันไดก่อนซีน่าจะใส่ เอ เอ จากบันไดเหล็กฟาดลงโต๊ะไปสองตัว และคว้าเข็มขัดเอาชนะไปได้ แมตช์ที่ หก จอนซีน่าเจอเควินโอเว่น Elimination Chamber ปี สองพันสิบห้า เนื้อเรื่องในตอนนี้ซีน่ากำลัง Open Challenge กับแชมป์ ยู เอส ของเขาอยู่ ซึ่งท้าให้ใครก็ได้ออกมาชิงแชมป์ เควินโอเว่นโผล่หัวออกมาข้างนอกแต่เสือกไม่รับคำท้า เพราะไม่ต้องการจะได้แชมป์แค่อยากออกมากระทืบคนเล่นเฉยๆ และเจ้าตัวก็อัดซีน่ากองลงไปแบบไม่ใยดีถึงสองครั้งสองครา ซีน่าบอกถ้าอยากเจ็บเดี๋ยวพี่จะเด็ดหัวน้องออกเอง ตัวแมตช์มาถึงซีน่าก็จะยกใส่ เอ เอ ปิดเกม แต่โอเว่นบอกเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ ดี ดี ที ปิดฉากไป โดนอัดอยู่สักพักซีน่าก็เริ่ม Five Move of Doom ชกหน้าโอเว่นไปได้ แต่ในจังหวะสุดท้ายโอเว่นชิงใส่ Pop Up Powerbomb ไปซะก่อน ซีน่าไม่ยอมแพ้ทองแท้ย่อมไม่กลัวไฟหลบ moonsault ของโอเว่นตามด้วย เอ เอ และรวบกดหน้าสลดโอเว่นยังทนได้ หลังจากแลกท่าไม้ตายไปคนละทีชีวีก็ใกล้ดับซีน่าสกัดโอเว่นด้วยส้นตีนแล้ว Spinning ดี ดี ที ตามไปอีกดอก โอเว่นโดนไปเต็มๆจนคอย่นแต่ก็ทนได้ จังหวะซีน่าดูได้เปรียบแต่โดนเสียบด้วย package powerbomb จนซีน่าเกือบแพ้แต่ก็ท้อแท้อยู่ได้ไม่นาน ซีน่าก็กำจัดความรำคาญด้วย springboard stunner โอเว่นยังไม่งอแงยังไม่ยอมแพ้สู้ต่อไป ก็ฟาดซีน่าด้วย superplex จากเชือกเส้น สอง เกือบได้ครองชัยชนะ ซีน่าเริ่มท้อแท้คุณแม่ขอร้องแต่ก็ยังอยู่ต่อได้ และพลิกกลับมาได้เปรียบเพียบพร้อมไปด้วยความเท่ แต่พลาดโดน pop-up powerbomb ตอนสุดท้ายกดนับ สาม ไป คู่ที่ ห้า John Cena เจอกับแดเนียลไบรอันซัมเมอร์สแลมปี สองพันสิบสาม เนื้อเรื่องคือ John Cena เลือกแดเนียลไบรอันมาชิงแชมป์จากตัวเขาทำให้พี่ขาวแพะของเรานั้นมีโอกาส แต่วินไม่ชอบใจเรื่องของไบรอันจนทริปเปิลเฮชต้องเข้ามาเป็นกรรมการแทน ซีน่าไม่สนใจว่าใครจะคิดยังไงแต่เหตุผลที่เขาเลือกคือแดเนียลไบรอันคือนักมวยปล้ำที่เก่งที่สุด ซึ่งซีน่าจะทำให้ทุกคนรู้ว่าคนที่เก่งที่สุดก็ยังไม่เพียงพอที่จะสู้กับเขา เริ่มแมตช์มาซีน่าก็โชว์โหดด้วยการ suplex อยู่นอกเวที เพิ่มระดับความมันไปอีก step ด้วย sit-out powerbomb แดเนียลไบรอันยังไม่ยอมตอบกลับไปด้วยลูกเตะ ตามด้วยจับ Yes Lock แล้วกิโยตินเข้าไปหวังเผด็จศึก ซีน่าบอกว่ายังไม่จบตบกลับด้วย เอ เอ เล่นงานต่อด้วย leg drop แต่ก็ต้องสลดเพราะแดเนียลไบรอันยังสดต้องซดกันต่อ ซีน่าก็จะจบด้วย เอฟ ที เอฟ แต่ก็ยังไม่ได้ ไบรอันวิ่งมาจะถีบหน้าแต่ซีน่าก็สวนด้วย clothesline กลับไป ไบรอันยังไม่ยอมตายไลก็ไม่ยอมตอบสวนด้วย running knee จนกดซีน่านับสามไป คู่ที่ สี่ John Cena เจอกับเซธโรลลินแล้วก็บร็อกเลสเนอร์ Royal Rumble ปี สองพันสิบห้า เนื้อเรื่องคือทั้งสองคนอยากจะชิงแชมป์จากเจ้าปีศาจบร็อกเลสเนอร์เพื่อความยิ่งใหญ่ของตัวเอง แค่นั้นแหละไม่มีอะไร ตัวแมตช์เรียกได้ว่าหนึ่งรุมสองเพราะของพี่บล็อกเขาดี อัดคนอื่นจนยับซีน่าเลยจับมาใส่ double suplex ตบด้วย เอ เอ ไปอีกดอกยังกดได้แค่หนึ่งใครเห็นเข้าก็อึ้งทึ่งเสียวต้องเลี้ยวกลับมาดู หลังจากบล็อกกระทืบคนอื่นจนสาแก่ใจซีน่าก็ใส่ combo กับเซตเสร็จด้วย sit-out body slam เซตดิ้นออกไปแต่พี่ใหญ่ก็เข้ามาซีน่าใส่ เอ เอ ไปสามดอกพี่บล็อกกรอบเป็นข้าวเกรียบ แต่โดนเซตเข้ามาเสียบกดต่อไม่ได้ซีน่าอัดบล็อกแบบต่อเนื่องอย่างไม่หยุดยั้งดันกันไปฟาดที่กั้นคนดู แถม high five ด้วยบันไดเหล็กไปอีกทีหนึ่งเซตตามมากระโดดทิ้งศอกจนบล็อกนอนแน่นิ่งไปซีน่าเห็นโอกาสอยากสาบแช่งก็เลยลากเซตขึ้นไปหวังชัยชนะ ใส่ powerbomb ไปอีกทีแต่เซตยังทนได้ ตามด้วย เอ เอ อีกทีแต่เซตก็ยังมีดีที่อึดถึกทนเพราะคนมันไม่ยอม เซตใส่ Phoenix Splash แต่บล็อกก็เข้ามา suplex ทุกคนออกไป เซตเอากระเป๋าตีไปสองดอกพร้อมจะ stomp ที่หัวอีกทีแต่พี่หมีใส่ เอฟ ไฟว์ กดนับสามไป แมตช์ที่ สาม John Cena เจอกับ เอ เจ Styles Royal Rumble ปี สองพันสิบเจ็ด เนื้อเรื่องคือการต่อสู้ของสุดยอดนักมวยปล้ำทั้งสองยุคอย่าง เอ เจ Styles และ John Cena เอ เจ Styles ดูถูกทุกอย่างที่ John Cena เคยทำและบอกว่าตัวเองนั้นทำได้ดีกว่า ส่วนซีน่าบอกว่าเจ้าตัวยังไม่จบกับการเป็นนักมวยปล้ำเพราะเป้าหมายของเขาคือแชมป์ สิบหก สมัย ตัวแมตช์หลังจากที่ต่อยกันไป สองสาม ตุบซีน่าจะใส่ เอ เอ แต่ เอ เจ ไม่ยอมย้อนศรด้วย German suplex เตรียมตัวจะใส่ Phenomenal Forearm แต่ซีน่าหลบและตบด้วย เอ เอ เกือบจะชนะ ซีน่าจะทิ้งขาฟาดหัวแต่โดนสวนกลับด้วย Styles Clash จนเกือบแพ้ เอ เจ ใส่ สี่ร้อยห้าสิบ แต่โดนเข่าพร้อมบรรเทาด้วยโยชิโทนิกเกือบเผด็จศึก ซีน่าบอกอึดมากนักก็โดน เอ เอ จากเชือกเส้นศอกซะหน่อยแต่ไอต่อยหอยแม่งก็ยังทนได้ ซีน่าบอกทนไม่ไหวเพราะใจสั่งมาก็เลยใส่ double เอ เอ กดนับสามไป แมตช์ที่สอง John Cena เจอกับชอนไมเคิล เรสเซิลมาเนีย ยี่สิบสาม เนื้อเรื่องคือชอนไมเคิลกลับมาอยากได้แชมป์อีกสักครั้งโดยตอนนั้นซีน่าเป็นคนถืออยู่ ซีน่าบอกมาเลยลุงเดี๋ยวผมจะตบให้สะดุ้งเลย ตัวแมตช์หลังจากกวนตีนซีน่าอยู่สักพักก็เริ่มจริงจังกระโดด moonsault อัดซีน่าที่อยู่นอกเวทีไป หลังจากอัดกันอยู่สักพักซีน่าก็ใส่ Five Move of Doom เข้าไป แต่ชอนไมเคิลยังดิ้นออกมาใส่ Sweet Chin Music แต่เจ้ากรรมนายเวรอย่างกรรมการดันมารับเคราะห์แทนไป ชอนจับซีน่าใส่ piledriver กับบันไดเหล็กก่อนจะขนย้ายขึ้นมากดซีน่าบนเวที แต่ยังดีที่ซีน่าทนได้ และสวนกลับด้วย เอ เอ แต่ชอนยังทนได้อยู่ซีน่าเลยตัดสินใจจะใส่อีกทีนึง แต่ชอนดิ้นเลยจบที่โดน เอฟ ที เอส ยอมแพ้ไป แมตช์ที่หนึ่ง John Cena เจอกับ ซี เอ็ม Punk Money in the Bank ปี สองพันสิบเอ็ด เรื่องราวในแมตช์นี้คือ ซี เอ็ม Punk ออกมาด่ากราดทุกอย่างเกี่ยวกับ wwe และพาดพิงถึง John Cena ที่เป็นคนได้ทุกอย่างโดยการกดหัวคนอื่นลง ซีน่าเลยบอกว่าถ้ามึงเฟี้ยวจริงขึ้นมาวัดฝีมือกันไปเลยดีกว่า ตัวแมตช์หลังจากงัดกันไปงัดกันมาก็เริ่ม suplex เปิดงานก่อน แต่เจอ ซี เอ็ม Punk สวนกลับด้วย ดี ดี ที ก่อนจะกระโดดทิ้งเข่าอัดซีน่าไปอย่างแรง ซีน่าทำขึงขังโต้กลับด้วย suplex ออกมานอกเวที ตามด้วย Five Knuckle Shuffle และจะใส่ เอ เอ แต่พังยังหลบได้ แทงเข่าใส่หน้าพร้อมกระโดด clothesline ซีน่าไปเต็มๆ พังจะใส่ จี ที เอส แต่ซีน่าพลิกกลับมาเป็น เอส ที เอฟ แทน และตามด้วย เอ เอ แต่พังยังทนได้ ซีน่าตามด้วยทิ้งขาใส่หัวและ เอ เอ อีกรอบแต่โถถังกะละมังตั้งเดพังก็ยังทนได้อยู่ ระหว่างที่ซีน่าใส่ เอฟ ที เอฟ อยู่นั้นวินแบ็กแมนก็ออกมาจะให้คนมาตีระฆัง แต่ซีน่าไม่ยอมลงไปชกปากแล้วบอกว่ากูจะจัดการเอง ขึ้นไปบนเวทีแต่เสือกโดน จี ที เอส กดนับสามไป ก็จบไปแล้วนะครับกับ สิบ แมตช์ของ John Cena ใครที่ฟังแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครมีอะไรพูดคุยชอบแมตช์ไหนก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วผมจะกลับมาตอบพูดคุยกันอย่างให้เร็วที่สุดนะครับ สุดท้ายนี้ใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วย และยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ